ปีนี้โบสถ์หลังนี้มีอายุครบ 150 ปี ตั้งแต่
สวัสดีดีใจวันนี้ท่านนายกได้ มาดูมาเยี่ยมวัด
ครับ ไปหลายที่ครับเมื่อกี้ไปที่ทางสาธารณจังหวัดมาไปฟังปัญหา เรื่องน้ำเรื่องเกษตรเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องพื้นที่ทำกินของราษฎรครับ
ปีนี้มันร้อนจัดเหลือเกิน
ครับร้อนมากครับ
ร้อนกว่าทุกปีที่ผ่านมา
แต่จริงๆแล้วราชบุรีหรือว่ากาญจนบุรีเป็นจังหวัดที่โชคดีที่มีแหล่งน้ำเยอะ แต่ต้องการการบริหารจัดการที่มันมีประสิทธิภาพหน่อยครับ ก็ยังดี ดีกว่าหลายๆจังหวัดที่ไม่มีน้ำเลย ที่นี่ยังพอมีน้ำ
แต่นี่มันยังมีแม่น้ำ
ต้องบริหารให้มันดีครับ ครับมีแม่น้ำครับใช่ครับ
มีแม่น้ำก็จะผันน้ำได้
ครับผ่านน้ำได้ แต่พอภาคอุตสาหกรรมขยายตัวมากเนี่ยเรื่องของการใช้น้ำของอุตสาหกรรมนี่ก็มีประเด็นเหมือนกัน ก็เดี๋ยวก็มีปัญหาระหว่างนักอุตสาหกรรมกับพี่น้องเกษตรกรเหมือนกันเพราะฉะนั้นเรื่องการบริหารจัดการเรื่องน้ำเป็นเรื่องสำคัญครับ
นี่
ที่สำคัญก็คือรัฐบาลเองก็
มันก็จะคล้ายๆถูกต้อง
มีงบประมาณจำนวนจำกัดเราก็ต้องมาจัดลำดับความสำคัญให้ดี ว่าอะไรที่สำคัญที่ต้องจัดการโดยเร็วนะครับ
ใช่ใช่ใช่
โดยเป็นการเร่งด่วน
เดี๋ยวก่อน
ครับ
ขออำนวยพร ให้ท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมกับคณะรัฐมนตรีทุกๆท่าน จง ประสบความสุขความเจริญ ดำเนินกิจการต่างๆที่จะบริหารประเทศ ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยความ สวัสดี และเพื่อความสุข ของประชาชนของประเทศชาติ ขออนุโมทนา ขอให้ทุกๆท่าน ช่วยกัน บริหารประเทศของเราให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้น ท่าน สมาชิกด้วยนะ
ครับ
สมาชิกต้องสนับสนุนด้วย
น้ำมนต์